แต่งห้องให้คุณหมอจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง ความต้องการของคุณหมอนะครับเนื่องจากคุณหมอนะครับมีของที่ต้องใช้ในคลินิกนะครับเยอะมากๆเลยนะครับเขาเลยต้องการตู้ built-in เพื่อจัดของให้ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยแบบนี้ โห นี่เป็นไงครับ เยอะสะใจพอไหมครับ นี่คือตู้ที่ หนึ่ง ไว้เก็บของครับ ตู้ที่ สอง พิเศษหน่อย เก็บ robot เก็บเราเตอร์ เก็บอุปกรณ์ทำความสะอาดครับ ตู้ที่ สาม ครับ ตู้ที่ สี่ เอาไว้เก็บของใช้ทั่วไปครับ นี่ยังไม่หมดนะ เดี๋ยวยังมีอีก ฝั่งโซนครัวนะครับ อยากได้เครื่องใช้ไฟฟ้าครบถ้วนแล้วก็ดูเป็นระเบียบกองไว้อยู่ข้างนี้ข้างเดียวไม่ว่าจะเป็นเครื่องซักผ้าเครื่องต่างๆนะครับ จะอยู่ตรงโซนบริเวณนี้งานระบบก็เลยต้องเตรียมมาให้เรียบร้อย พร้อมกันกับโซนนะครับที่จะต้องนั่งไลฟ์สดปลั๊กตรงนี้ก็เลยต้องมี ขุดพื้นวางปลั๊กนะครับเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยในการใช้งาน ตู้ built-in นะครับจะเก็บตัวเครื่องล้างจาน เครื่องซักผ้าไมโครเวฟตู้เย็นนะครับจะเก็บเล็กเก็บน้อยยังไงนะครับบอกมาเถอะครับจัดให้ได้หมดแหละผ่าตัดมาทั้งวันเจอแสงสีฟ้าตาก็หลีกลับบ้านมาทั้งที คุณหมออยากได้ indirect light ที่ช่วยถนอมสายตาครับ โซฟายังไม่มาเดี๋ยวลูกค้าเอามาเองครับ ใช้สายตาเยอะกลับบ้านมาเหนื่อยๆแต่ก็ยังอยากดูทีวีใช่ไหมครับปอแนะนำเป็นแบบนี้ดีกว่าครับ Indirect Light ครับแสงไม่กระทบตาโดยตรงถนอมสายตาครับ แต่แสงจากทีวีก็หนักเอาเรื่องอยู่นะ ฝั่งนี้เตรียมไว้สำหรับตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้ง แต่เสาเนี่ยปออยากจะเอาออกแต่เกรงใจห้องด้านบนก็เลยทำเป็นแบบนี้แทน กูผนังลบมุมเสานะครับทำให้ห้องดู smooth ขึ้นมากเลยนะครับ และก็ต้องยังไม่ลืมนะครับที่จะมีตู้ built-in นะครับให้กับคุณหมอด้วยนะครับ นี่คือตัวอย่างของห้องที่ใช้ built-in จำนวนมาก ถึงแม้ว่างบประมาณจะเยอะก็จริงนะครับ แต่สามารถตอบโจทย์ภาพลักษณ์และฟังก์ชันการใช้งาน ถ้าใครสนใจผลงานนะครับสามารถคลิกดูผลงานที่หน้าโปรไฟล์ของเราก่อนได้ครับ